สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ตอนเราเข้าสู่ช่องสอนหนุ่มทะเบียนเกียร์ Official ครับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ มาเจอนางยักษ์ พอดีน้องเพิ่นจะกลับบ้านที่บึงกาฬและมากินข้าวช่วงเที่ยงๆนะครับ อ่าสอบถาม ผล
เขากำลังทำอยู่อย่าไปกดดันเขาเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจำสูตรไม่ได้นะคะ
ใช่ อ๋อนี่สวยอ่ะ นี่ไงหมิวตรงนี้ก็ได้
อ่าตรงนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีไม่ได้เจอนางยักษ์นาน นะครับ เอาว่าพ่อพ่อแม่แม่
<laughs>
เอฟ ซี มาเมื่อนี้วันนี้น้องหมิวจะเดินทางกลับ
ค่ะ วันนี้เดินทางกลับบึงกาฬค่ะ อาจจะไปจอดรถพักรถอยู่ที่อุดรธานีก่อน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปหาใครนะคะ เดี๋ยวเราวิไว้ก่อนนะคะ
เออ
อืมนะครับ
คนที่สวยที่สุดในอุดรธานี
นี
ช่วงนี้
่
เห็นน้องหมิวในช่อง YouTube ในช่องแอปแดงเขาเนี่ยหลายขึ้นเนาะตั้งแต่ที่ไปบ้านยีหลามาเป็นไหนถามความรู้สึกพี่ถามตื่นเต้นไหม
ค่ะ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ ปกติก็แบบว่าเกรงใจเนาะ ตอนแรกบ่กล้าเข้าไปหาน้องบ่กล้าเข้าไปหาน้องบ่กล้าเข้าไปเล่นนำน้องอิหยังประมาณนี้ค่ะ
ครับ
หลังจากที่ เอ่อ ไปร่วม ไปร่วมไลฟ์สดกับน้องนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะ ที่ติดตามน้องหมิวแล้วก็ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบพระคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่ให้การตอบรับน้องหมิวเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ เอ่อ เราไปด้วยใจ เราเป้าหมายของเราก็คืออยากให้น้องได้มาลัยหนึ่งล้านคะแนนนั่นเองนะคะ เฮากะประสบผลความสำเร็จนะคะ แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ยี่สิบห้านี้เรามีนัดกันนะคะ เป็นวันเกิดน้อง แต่ว่ามิวยังบ่รับปากว่าสิได้ไปหรือบ่ได้ไปนะคะ อันนี้เพราะว่ามัน มัน มันมีคิวต่างประเทศที่เข้ามา ซึ่งหนูไม่รู้ว่าหนูจะไปปลายกรกฎาหรือหนูจะไปปลายเดือนนี้
ครับ
นะคะ หนูก็เลยแบบเอะอะอื้อๆอยู่นะคะ ตอนนี้
ครับ ไปกรกฎา
ค่ะ
กรกฎาเตรียมตัวไปทางอาจจะไปรับงานมีคอนเสิร์ตเอา
แดนปลาดิบ
แม่น แม่นค่ะ
รอ
กะมีคิวงานที่แดนประดิบค่ะ <laughs> มีคิวงานที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้มีคิวต้องขอบพระคุณ อ่า แม่เคดี้ด้วยนะคะ แม่เคดี้คือพี่เขาเป็นพี่ที่น่ารักมาก คือต้อนรับน้องหมิวรัชฎาพรเป็นผู้ดูแลจัดการคิวงานที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่ร้านชื่อร้านว่าร้านมุมปาก เป็นร้านดังที่สุดในญี่ปุ่นเลย เป็นผับไทยในญี่ปุ่นที่ดังมาก เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่หมิวว่างแล้วพร้อมที่จะเดินทางคือพร้อมรับหมิวเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หลักๆก็คือวันเสาร์ของมุมปากแน่นอนเจอกันคนไทยที่ญี่ปุ่นนะคะที่โตเกียวค่ะ
ครับ ช่วงนี้ก็รอติดตามผลงานน้องหมิวเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ บอกเป็นสิบสี่บอกงั้นที่เราจะที่ของบอสจะปล่อยเพลงไคออ
แม่นค่ะ
บอกว่าบอกว่า
จั่งใดก็เพลงคายอ้อ แต่ว่ามื้อวานนี้เราได้เบิ่ง teaser แล้วเนาะค่ะ
ครับครับ
teaser ก็เป็นอะไรที่น่าติดตามแล้วก็น่าค้นหานะคะ
อืม
เป็น เป็นอิหยังที่น่าตื่นเต้น ตื่นเต้น ลุ้นระทึก น่าค้นหา จั่งใดก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยแชร์แล้วก็ช่วยเชียร์ช่วยกันเนาะกับคายอ้อนะคะ
ครับ ครับฝากน้องหมิวด้วยตอนนี้ถือว่ากำลังมาแรงยอดวิวก็จะสี่หมื่นแล้วนะครับจากที่นะครับได้เข้ามาหนึ่งฤดูกาลนะครับกำลังมีคนทัก
โอ๊ยขอบคุณค่ะ ค่ะ
คืออยู่ได้เป็นตาปังได้อีกทางหนึ่งแม่ทัพเด้ออย่าลืมคือว่าพี่น้อง
โอ๊ย แทบช็อก เอาอย่างงี้ได้ไหมคะ
พี่ดอกไม้
ถ้า ถ้าคลิป ถ้าคลิปพี่ พี่สอกับพี่นุ้ยขึ้นกี่วิวดี หมิวรัชฎาพรพร้อมแต่งเลย
เอาจังซี่
ย่างตำต้นกล้วยเลย
คลิป ในคลิปนี้เนี่ย
เฮ็ดโลด
ห้าพัน
ฮะ ห้าพันคนดู
หรือหมื่นเอาหมื่นเอาหมื่นเออ
หมื่น
บ่บ่ต้องเอาหลายดอกเฮ็ดโลด
เอา เอา เอาอย่างนี้นะคะ เอาอย่างนี้นะคะ ห้าพันคนดูก็บุญหัวแล้วนะคะ
เอออ่าอ่าเราเขาจะได้เบิ่ง
เดี๋ยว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 เอาอย่าง
เบิ่ง
ของเจ้าของอาจจะ
นี้นะคะเอาอย่างนี้
เบิ่งชุด
อาจจะแตกหมื่นบวกแป๊บ
เอ่อ ถ้าวิวนี้มีคนดูครบ
คลิปนี้
ห้าพัน คนดู
เออ
ๆอ่า
ค่ะ หมิวรัชฎาพรพร้อมเป็นรองแม่ทัพคุณดอกเหมยนะคะฝากไปถึง
เออ ลองแม่ทัพ
รองแม่ทัพ
พี่ดอกเหมยนะคะ
อืมลองแม่ทัพ
เอ่อ มือซ้ายหรือมือขวาก็ได้นะคะพร้อมเสมอ
ครับ
เพราะว่าหุ่นก็คล้ายๆกันอยู่นะคะ
ขาด
แม่ทัพ
โอ้ย
ขาดหมอแคนที่เป็นหมอแคนให้เด้อทางนี้อืม
รองแม่
ได้แล้วเด้อค่ะ หมอแคน
อ่า
เดี๋ยวสิแบกต้นกล้วยให้
ก็ได้แล้ว อัน อันทางขวาก็ได้ค่ะ หนูสิเป็นทางซ้าย
อ่าน้องหมิวกลับบ้านรอบนี้เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างสิขอไปยามบ้านน้ำเด้อ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ครับบ้านใดก็
บ้านอยู่บึงกาฬอยู่อำเภอเซกาค่ะ
ครับเซกา
เซกา อำเภอเซกา ไปทางพรเจริญก็ได้ เพราะว่าบ้านหนูมันเป็นแบบอยู่แบบสิ้นสุดอำเภอพอดีไหมคะ
รอยต่อ
แม่นค่ะ เป็นรอยต่อของอำเภอพอดี คันผู้ใดมีโอกาสค่ะ แวะไปเล่นนำก็ได้ค่ะ เพราะว่าอยู่หั้นก็สิมีหมาน้อยตัวหนึ่งเฝ้าอยู่หน้าเรือน
อืมอืม
<laughs> ต้อนรับอยู่หั้น
เคยเคยดูคลิปเอ่อที่เจ๊หมูไปบุกบ้านนางยักษ์ตอนนั้นก็
ค่ะ อุ๊ย
เคยได้เบิ่งอยู่เคยได้เบิ่งตอนแรกตอนที่เจ๊หมูไป
แม่นบ่ค่ะ คลิปคลิปนั้นก็จะเป็นอารมณ์คลิปแบบเหมือนกึ่ง ๆโมโหแม่นิด
อันนั้นก็จวดหรือเปล่าอันนั้นก็จวดไปโดยที่ไม่ได้นัดกัน
ๆค่ะคะ ไม่ได้นัดเลยค่ะ
เออ
ช่วงนั้นไม่ใช่หมิวกลับไปงานลำซิ่งอะไร
มิวไปรับเชิญ
ใช
รับเชิญลำซิ่งใช่ไหม
่ใช่ค่ะ ตอนนั้นหมิวลาพ่อ ลาพ่อโจไว้สามงานลาสามน้อง
ครับ
สาวน้อยไว้สามงาน เพราะว่ามันเป็นงานที่หมิวรับไว้ก่อนเข้าสาวน้อย แล้วมันคืนเจ้าภาพไม่ได้ เนื่องจากว่าเราทำสัญญากับเจ้าภาพไว้ค่ะ ก็เลยไป ทีนี้เจ๊หมูก็ตามไปพอดี แม่นค่ะ กะ กะไปเห็นอิหยังที่มันแบบว่าบ่คาดคิดหลายสิ่งหลายอย่างที่บ้านน้องหมิวอะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่สอไปเดี๋ยวน้องหมิวเปิดชุดแรกที่หมิวลำซิ่งให้ดูเลย แม่หนูยังเก็บไว้อยู่นะคะ
ปาด
ชุดแรก
แต่ชุด
ชุดแรกเลย
น่าจะชุดเล็กๆเนาะ
เอ่อ น่าจะขาดครึ่งหนึ่งอะนะคะ
อืม
<laughs>
ครับ
ปาดชุดล่ำล่ำสิ่งบอก
แม่นค่ะชุดลำซิ่ง
ล่ำให้ฟังเล็กหน่อยเนี่ยสมัยนั้นอ่ะ
<coughs> สมัยนั้นบ่ค่ะ ลำซิ่ง มาค่ะ พร้อมแล้ว ฝากก่อนลำเดิน เอาเสียงวอนเอิญพี่น้องศรัทธา มาแล้วนะแฟนแฟนจ้า จำลูกสาวลาคนนี้ได้ บ่ อยู่ในวงการหมอลำมานานแล้วเด้อแม่พ่อ จำสาวหมอลำคนนี้ได้บ่วันนี้มาขอ พึ่งพาแรงใจ
เออขอบคุณครับเสียง
ก่อนลำก่อนขึ้น ลำสิ่งค่ะแม่นค่ะ
อ่า เอาครับพี่น้อง หลังจากที่บ่เห็นนางยักษ์เข้ามาโดดนะครับสำหรับหนุ่มสอได้นี่เพราะว่าปิดฤดูกาลก็งานชนกันทางพวกผมก็จัดงานประเพณีอยู่ทั้งบ้านบุญบั้งไฟปิดวง
หนูว่าอยู่ว่ามื้อปิดวงหนูคือบ่เห็นหน้าอ้ายกับเอื้อย
บ่เห็น
ครับ
แสดงว่าเอื้อยกับอ้ายบ่อยู่แม่นบ่คะ
เอ่อแต่ทีนี้
ติดงานทั้งผุด
ก็เลยหลังจากที่อ่า นางยักษ์เฮาน้องหมิวกลับมาจากบ้านอีหลานะครับรู้รู้สึกว่าเพิ่นปังแฮงทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณอีหลาเฮานำเนาะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
บารมีเพิ่นเนาะ เอฟซี
ขอบคุณน้องอุ๋งอิง ขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง ขอบคุณ เอฟ ซี พอกันชัยค่ะ
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี พอนนท์แม่บีนำนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ
ครับครับ
ตอนนี้คือลูกสาวว่ามีคลิปลงก็เริ่มอ่าเม่นบอกได้เด้อค่ะ เพราะว่าลางเทื่อมันบ่คิดพ้อคอนเทนต์บ่ออกเนาะลางเทื่อก็
อยากอยากเบิ่งรูปแบบคอนเทนต์ใดเนาะ
อืมแม่น
เอา
ต้องเอา
ค่ะแม่นค่ะ
เอาเฮ็ดหยังลงให้เบิ่ง
ตัวอย่างผู้จัดการ
<laughs> ดูจัดการ
ครับ
ผู้จัดการเด้อ
เอา ในคลิปนี้ก็ถามข่าวถามคราวกันเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่
ค่ะขอบคุณมาก ๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe พวกเรานะคะ
ครับผมหลังจากที่นางยักษ์เพิ่นไปบ้านอีหลามานะครับเปิดใจเปิดความรู้สึกของเพิ่นนะครับอ้าวขอบคุณพี่น้องเอฟซี
ท่องคาถา ท่องคาถา ให้ได้
ที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ
วิวขึ้น
โอ้
ขอบคุณครับ ครับ เอาเจอกันครับใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ